ตอนนี้เรื่องของการแก้ไขปัญหาไซเบอร์สแกมไทยเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวแล้ว มีหลาย ๆ ชาตินะคะเข้ามาเพื่อที่จะหวังแก้ไขปัญหาเรื่องนี้คู่กับไทยด้วย โดยล่าสุดค่ะนายหลิวจงอี้ได้ร่วมหารือกับกองทัพบกของไทยนะคะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาไซเบอร์สแกม โดยเปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลกัมพูชานั้นมีความเชื่อมโยง แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติ พลเอกดิเรก บงการหัวหน้าศูนย์ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก ให้การต้อนรับนายหลิวจงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ สาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมกับคณะผู้แทน ณ ห้องจปร อาคารพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ กองบัญชาการกองทัพบก เพื่อหารือถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงและความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ พลเอกดิลกเปิดเผยค่ะว่าข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันพบว่ากลุ่มขบวนการสแกมเมอร์ที่ถูกกวาดล้างอาจเปลี่ยนพื้นที่ปฏิบัติการและพยายามใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่านไปยังประเทศที่สามโดยแฝงตัวในลักษณะนักท่องเที่ยวหรือว่านักลงทุนส่งผลให้การคัดกรองนั้นทำได้ยากจึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างกองทัพบกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงการสนับสนุนข้อมูลจากทางการจีนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสกัดกั้นและจับกุม ในขณะเดียวกันค่ะนายหลิวจงอี้ก็ชื่นชมถึงความร่วมมือระหว่างไทยเมียนมาและจีนในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมในพื้นที่เมียวดีซึ่งก็สามารถจับกุมและส่งกลับผู้ต้องหาชาวจีนกว่า หกพันหกร้อย คนพร้อมขอให้ไทยนะคะเพิ่มมาตรการสกัดกั้นลักลอบผ่านแดนและเน้นการรักษาวัตถุพยานอย่างรัดกุมเพื่อขยายผลดำเนินคดีอย่างมีประสิทธิภาพทางนี้ฝ่ายจีนยังได้แสดงความเห็นถึงความจำเป็นในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคอย่างจริงจังเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและเสถียรภาพโดยรวม